อลังการดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อบานนะครับผมบ่มีตาใส่พ่อเตยสิเทใส่เสือกันฝนพ่อเตยนี่แหละครับผม คงมวนแม่พี่น้อง ปาดครับ โอ้ยเป็นแม่นเบิดเลยครับ โอ้ยเป็นสันๆเลยครับอ่ะ ปาดครับผม อาจจะบ่แกงบ่แกมนะครับโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นครับผม สุดยอดเลยครับผม ปาด แต่อาจจะมั่วแน่ฝนตกครับผม ผมแม่นเบิด น้ำเห็ดอีตันครับผมมาพอให้เพิ่งเขาใหญ่เด้อบานนี่ สวยๆเลยครับโอ้ โหสองดอกครับ ดูน้ำกันนะผม สวยๆเลยครับ อืม สามสวยๆอยู่ครับผมเพิ่งเขาใหญ่ครับ สุดยอด สวัสดีครับผมเอฟซีนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกคนทุกหม่องทุกบอนครับผม วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเขาป่าหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม โซนห้วยละหมื่นน้อยละหมื่นใหญ่คือเก่าพ่อเตยแล้วครับผม น้ำเบิ่งเห็ดอีตันครับผมเมื่อวานก็ได้น้อยหนึงครับผม ไปลุ่นไปชมมึงครับ พ่อเตยเบิ่งแม่เตยก็แยกไปฟังเด้อพี่น้องแม่เตยเพิ่นนำเบิ่งเห็ดละโงก พ่อเตยนำเห็ดอีตันครับผม เอามาลุ่นเบิ่งว่าจะหมานบ่บัดพ่อกันแม่เตยจะหมานหรือพ่อเตยจะหมานครับผม
ตกเด้อพี่น้อง
ฝนตกครับผม
มื้อ มื้อนี้กำลังมาหอดป่าเนาะพ่อเตย
เอ อ
ผึ่ง
ขาใหญ่ครับผม
ผึ่งแดงข้ามมีมาแล้วพี่น้องนี่
เออสวยๆเลยครับ
โอ้
แล้วพ่อเตยก็ได้มาหลายดอกเถิดเอ้ยละโงกพ่อเตยสิพอสิบดอกแล้วครับผม
แม่น ฝนตกเนาะก็บ่ได้ว่าได้แยกกันแน่แล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องกำลังมาหอดป่าฝนแห้งหมดคืนเลย
อืม
สวยอยู่พ่อเตย
สวยครับผม
มาสวยสิทันละโงกบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
ท่านที่เก่าเหรอครับผมเป็นของพ่อเตยที่เก่าเหรอครับบัด ดอกเพิ่นเป็นครับผม
แม่น
สวยครับ หกดอกแรกแหกหมานครับผมโอ้จะจูมมากๆครับ ขาตั้งก็อยู่ในแม่เตยบานครับผม สวยๆเลยครับผม งามครับ สวยๆเลยครับผม สวยครับ ดูมาผม อีกดอกสวยๆครับผมเพิ่งไข่ครับ สวยๆเลยครับผม ตันสวยๆครับผม อย่างนี้ละโงกก็มานำอีตันครับผม โอ้แต่ดอกงามครับ สวยๆเลยครับผม นี่ครับสวยๆครับ สวยๆครับผม สองดอกมางามแต่ละพี่น้อง ขาเพิ่นครับผม สวยๆเลยครับ โอ้ยผุนอีดอกครับผมอุ้ยมีแต่ดอกงามครับผม เอาลุ้นไปกับพ่อเต้ครับผม อ้าวหมานเฮ็ดโง่ว่าหมานเฮ็ดอีตันครับผม ฝนตกปล่อยๆครับอาจจะภาพก็อาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้อง พาด สวยๆเลยครับผู้อีดอกครับผมดอกสวยๆนี่คักเลยครับผม เอองามแม่ครับผม สวยๆเลยครับ ดอกพอดีงามครับผม ท้องยังสวยๆเลยครับ พาดดอก อ่ะลุ้นไปเรื่อยๆครับผม ไม่เตยไปน้ำเฮ็ดละโงกพ่อเตยขึ้นน้ำเฮ็ดที่ตันครับผม พาดงามๆเลยครับผม โอ้ยผมกระเมนครับผม สวยๆเลยครับ ป๊าดเป็นจุ่มเลยครับผม อ่า กำลังงามครับ อีตันสวยๆเลยครับผม โอ้ยกำลังสวยครับโอ้ยสามสี่ดอกครับผม ป๊าดงามๆเลยครับ อ้าวสวยๆครับผม นำหาไม่เตะบอลเห็นนะครับลมไปก่อนครับผม โอ้งามๆเลยครับ อ้าวว่าหันพอเตะกับมันเฮ็ดอีตันครับผม ผลกะลิ้นพอผลครับผม อีกครับผม อ่าลุ่นไปครับพอเตะบ้างว่าจะมันหน่อยมาหลายครับผม อืมครับผม สวยๆเลยครับ อีกจุ้มครับผม อีตันสวยๆครับผม ไม่เตยไปน้ำเฮ็ดละโงกพอเตยมาน้ำอีตันก่อนครับผมมื้อนี้ อ๋อจังสิไปร่วมมันก็ไม่เตยครับ ตอนเช้าๆกับเขาปลาน้ำกันครับผม อ่ามันหมานครับผม พาดผลแมนเบิดด้วยครับผม สวยๆจังสิสุดยอดเลยครับ อืมงามๆครับ เอาครับผม สวยเลยครับ แต่ดอกงามครับผมโอ้ยผลแมนเบิดครับผมไต่ไปตองครับ ไปเรื่อยๆครับพ่อเต้ยครับผม ไต่เงาใหม่ก็แม่นครับเอาดอกนี้ก่อนครับผม สวยๆเลยครับ อืมแต่งามๆครับผม เป็นจุ่มเลยครับ นี่ครับผม โอ้ยผลครับผม อ่ะลุ้นมึงครับผม กลุ่มที่สองครับ ปาดเป็นงามๆเลยพี่น้องผลแม่นเบิดเอาเลยครับผม สวยเลยครับเบิ้งทองมันก็ครับผม โอ้ยังงามๆครับผม มาแล้วครับผม ปาดเดี๋ยวครับ แม่นเบิดเลยครับผมโอ้ย อีตันครับอีตันครับผม ตันสวยๆเลยครับ ตันงามๆครับผมปาด ดูครับพ่อเตยก่อนครับผมมือนี้ โอ้ยผลแมนเบิดครับผม สวยๆเลยครับ แต่งามๆครับผม ได้เลย โอ้ยครับผม สวยๆครับ ขาตั้งก็อยู่ในแม่เตยครับผม อืม ไปด้วยครับ ตันสวยๆเลยครับ สวยๆครับโอ้ยสวยแม่นเบิดเลยพี่น้อง มีรุ่นแล้วครับมื้อนี้ สวยๆเลยครับโอ้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ อีตันครับผม ตันดอกงามๆครับ ทองสวยๆครับผมปาดแม่นเบิดเลยครับ เป็นจุ่มเลยครับนี่นี่ อืมเห็นครับผม สวยเลยครับ อืม สวยๆครับ โอ้ยถึงแม่นเบิดครับผม กำลังงามครับผม กำลังงามกำลังสวยเลยครับ จะเต็มตาแล้วครับผม สวยๆเลยครับผม อีตันกำลังเริ่มออกครับป๊าดผลเมียนเบิดครับผม ไต่ใบใหม่ครับผม แล้วก็พอเตือนเรื่อยๆครับผมป๊าด โอ้สวยๆเลยครับ แต่กล่องมันนี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ครับงามๆนี่ครับผม ดอกแข็งดีครับ อืมงามนี่ครับผม สวยๆเลยครับผม นี่แต่งามครับผม อ่าเห็นรถครับผม โอ้ยผมเป็นดูๆเลยครับ จะเต็มตาแล้วครับผม คงมวนแม่พี่น้อง ปาดครับ โอ้ยเป็นแม่นเบิดเลยครับ โอ้ยเป็นสันๆเลยครับไป ปาดครับผม อาจจะบกแกงบกแจมนะครับโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นครับผม สุดยอดเลยครับผมพี่ ปาด แต่อาจจะมั่วแน่ฝนตกครับผม ผมเมียนเบิดครับท่านผม อ่า เห็นไปกับพอเตะเรื่อยๆแล้วครับผมปาด มีแต่งามๆครับผม สวยๆเลยครับ ก็ได้นำลูกไปหาแม่เตยแล้วครับบัดนี้ เต็มกระตาแล้วครับผม ตาอยู่นั้นแม่เตยสองหน่วยครับ ตาพ่อเตยหน่วยเดียว โอ้ยเป็นดูๆเลยครับท่าน แม่เตยอยู่ไสเนาะพี่น้องบ้านโอ้ย ฟอนเลยแล้วแม่เตยก็มาเห็นครับผมแม่นเบิดนะครับ โอ้พอดีงามเลยพูด แม่นเบิดได้พี่น้อง แม่นเบิดครับผม สวยเลยครับผม เอาพ่อเตยจี ตัดตีนเห็ดจอนครับมันยังเก็บอีกครับผม สวยๆเลยครับผม เต็มตาแล้วครับ ตาพ่อเตยเต็มแล้วครับผม เก็บจุ่มนี่พ่อเตยจะลงไปหาแม่เตยก่อนครับ ผมมีตาใส่แล้วครับผม เอาไปน้ำแม่เตยก่อนตาน้ำแม่เตยสองหน่วยครับผม สุดยอดเลยครับ โอ้ยแม่นบ่ได้ น้องเอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ยไปจุ่มเลยครับ การเลยครับผม สุดยอดครับ บ้าบ้าบีบีขอโทษขออภัยครับผมโอ้ย อ้าว หล่นตาพ่อเตยแล้วครับผม ขอลงไปหาแม่เตยกันครับ ร่างกายนี่ดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อบานครับผมบ่มีตาใส่พ่อเตยสิเทใส่เสือกันฝนพ่อเตยนี่แหละครับผม อ่าฮะดุนไปกับพ่อเตยมั้งครับ กลุ่มสองครับผมนี่ เต็มกระตาแล้วครับ ดุนเบิ่งตาสองกับพ่อเตยบานครับผม ปาดสุดยอดเลยครับ โอ้เห็ดกลุ่มใหม่ครับผมกลุ่มนี่แข็งดีแฮะครับ สุดยอดเลยครับผมปาด ว่าจะลงไปหาแม่เตยว่าลงไปครับผม อ้าวขอลุ่น เทใส่ เสื้อกันฝนเลยครับผม นี่คือตาสองครับผม อาจจะพอได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งเบิดทุกหม่องเด้อครับผม ลุ่นไปกับพ่อเตยเบิ้งครับ เห็ดกลุ่มดอกดำครับผมปาด ดอกดำแข็งดีครับ โอ้สวยๆเลยครับผม เอา อาจจะบ่ชัดเจนเลยฝนตกครับผมปาด ดำปึ๊ดเลยครับผม เอาสองครับ สามครับผม โอ้พี่ออกมาพี่ครับผม แข็งดีครับตัวนี้ครับผมดูงามๆเลยครับ โอ้ยผลแม่นเบิดครับผม นำเห็ดอีตันครับผมเมื่อพอให้เพิ่งเขาใหญ่เด้อบานนี่ ปาด ดอกจูมเพิ่นครับ สวยๆเลยครับ หาหมูเพิ่นก็ครับผม สวยๆเลยครับโอ้ยโอ้สองดอกครับ อยู่น้ำกันครับผม สวยๆเลยครับ อืม งามๆสวยๆครับเพิ่งเขาใหญ่ครับผม สามสวยๆอีกแล้วครับผมเพิ่งเขาใหญ่ครับ สุดยอดครับผม โอ้ยงามแม่ครับผม หนึ่งไปตาสองครับพ่อเต้ยเรื่อยๆครับ มาหมานแล้วครับพ่อเต้ยหมานนี่ผึ่งเขาใหญ่ครับ สามดอกบ้าน เฮ็ดอีตันสวยๆครับผม อ้าวตาสองพ่อเต้ยครับผม ใกล้จะเครื่องตาแล้วครับผม ตาสองพ่อเต้ยใกล้แล้วครับผม ตามล่าเฮ็ดอีตันปาดพี่น้อง นะครับผม อืม สวยๆครับ ตาสองพ่อเตยครับผม กายครึ่งแล้วครับผม มาพอกันแล้วล่ะพี่น้องก็แม่เตยบานเบิ่งผลงานของแม่เตยอ่าพุ่น
ค่ะ
แม่เตยกับบัดดีพี่น้องเฮาเนาะ
แยกกันพี่น้องแยกกัน สรุปคลิปเด้อมื้อนี้มีแต่เฮ็ดพอเตย
เบิ่งเฮ็ดพ่อเตยครับผม
แม่เตยบ่มานปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีเฮ็ดพี่น้องละโงกนำละโงกบ่ได้เนาะ
แมน อ้าว มันหมานครับผมอย่างโงกก็ได้สิโลโลนึงนี่ล่ะเนาะ
โลกลัวอยู่เด้พอเตยนี่
ประมาณนี้แหละครับผม
ของแม่เตยก็มีอยู่ก็พันได้ร่วมกันแต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
ผลงานของพ่อเต้ก็ว่าผ่านอยู่ครับผม
แม่น
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาอาทุกคนทุกหม่องบอนเด้อครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เต้พ่อเต้ป่าแตก ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาพ่อเต้ย่างไปหม่องใดไก่มาเนาะ
อิหยังก็ได้เดี๋ยวนี้